Diet ทำยังไงไม่ให้มันโยโย่ไม่ให้น้ำหนักไปแล้วมันกลับเข้ามามากกว่าเดิมนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ GoodLife Channel นะครับผมไอซ์ลดน้ำหนักอย่างถูกวิธีมาเริ่มกันเลยครับโยโย่เนี่ยเป็นปัญหาหนักใจของหลายคนที่เอาน้ำหนักลงไปแล้วแต่มันดันกลับมามากขึ้นกว่าเดิมลงไปสองโลกลับมาสี่กิโลลงไปห้ากิโลกลับมาสิบกิโลถ้าเป็นคนที่พบปัญหาแบบนี้หรือเห็นคนที่เขาทำแบบนี้แล้วกลัวว่าตัวเองจะเป็นแบบนั้นลดน้ำหนักยังไงลดไขมันยังไงให้ถูกวิธีนะครับหลักๆแล้วเนี่ยร่างกายของเราพวกหัวใจตับปอดไส้ก็คืออวัยวะภายในสมองเนี่ยเขาต้องการแคลอรี่ แล้วก็ต้องการพลังงานในการที่เขาสามารถงานได้อย่างปกติเวลาโยโย่เกิดขึ้นเนี่ยเนื่องจากร่างกายอดเขากินอาหารน้อยเกินไปเช่นห้าร้อยแคลอรี่หรือไม่กินอะไรเลยดื่มน้ำเปล่าทั้งวันหรือไอสิ่งที่เราเคยได้ยินกันว่า juice cleanse ที่ทั้งวันไม่ดื่มอะไรไม่กินอะไรนอกเหนือจากน้ำผลไม้เท่านั้นตามจริงแล้วเนี่ยร่างกายก็จะได้รับวิตามินและแร่ธาตุจากผลไม้แล้วน้ำผลไม้พวกนั้นจริงๆครับแต่ในขณะเดียวกันมันก็ไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นเวลาคนที่กลับมาจากอดอาหารหยุดทำ juice cleanse น้ำหนักก็จะเด้งกลับขึ้นมาเพราะฉะนั้นวิธีการลดน้ำหนักที่ถูกต้องเนี่ยก็คือค่อยๆเป็นค่อยๆไปถ้าใครไม่รีบจริงๆแต่อยากจะมีสุขภาพที่ดีก็แนะนำให้ตั้งแผนไว้ซะเอ้ยภายในครึ่งปีนี้ฉันอยากจะลดน้ำหนักให้ได้อาทิตย์ละหนึ่งกิโลหรือว่าเดือนละสองกิโลให้มันไม่บีบรัดตัวเองมากเกินไปแต่ว่าพอมันลดลงไปเรื่อยๆสมมุติว่าต้องการลดสิบกิโลตั้งเป้าว่าจะลดเดือนละสองกิโลมันก็แค่ห้าเดือนน้ำหนักก็จะลงมาเรื่อยๆโดยที่หนึ่งเราไม่ต้องไปทรมานมากเกินไปสองลดปริมาณอาหารลงในแบบที่เรายังทนไหวโดยที่ไม่ต้องแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วตะบะแตกแล้วก็กลับมากินมั่วซั่วน้ำหนักก็เด้งกลับมาเหมือนเดิมลองอ่ะอย่างเช่น burn ที่ สองพัน แคลอรี่ลองหักไป สามถึงห้าร้อย แคลอรี่ก่อนนั่นก็คือกินประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย แคลอรี่จนถึง หนึ่งพันแปดร้อย แคลอรี่แล้วนับเอาแล้วลดจากสิ่งที่กินอยู่สามารถไปดูได้ว่าตัวเองเนี่ยใช้พลังงานเท่าไหร่ผ่านพวกเว็บในอินเทอร์เน็ตลอง search ดูว่าวิธีการคำนวณ BMR เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างกดเข้าไปคำนวณแคลอรี่ตัวเองสองก็คือการออกกำลังกายหรือการขยับร่างกายให้มากขึ้นลองตั้งเป้าว่าจะเดินให้ได้สัก หนึ่งหมื่นเก้าพัน หนึ่งหมื่น step ต่อวันหรือมากกว่านั้นเพื่อให้ร่างกายได้ใช้พลังงานที่มีอยู่ในร่างกายออกไปมันนะครับสามเลือกสิ่งที่กินเข้าไปเน้นผักเยอะๆหน่อยถ้าไม่อิ่มแล้วก็ลดปริมาณของมันเน้นเป็นเนื้อไก่เนื้ออกหรือว่าถ้าจะเป็นส่วนอื่นก็ได้ครับแต่ลอกหนังเอาเนื้อหมูสันในสันนอกที่ไม่ใช่ขาหมูหรือว่าท้องหมูเนื้อปลาเนี่ยกินได้เลยครับถ้าสมมติว่าใครรีบทูน่ากระป๋องในน้ำแร่ปลากระป๋องก็ได้เพียงแต่มันจะมีแคลอรี่เกินจากในซอสนะครับหรือว่าอกไก่ในเซเว่นไงครับร้านสะดวกซื้อก็มีได้ทั่วไปเลยข้อที่สี่พยายามหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีแคลอรี่ทุกชนิดทำให้เรา save แคลอรี่ตรงนั้นได้เยอะเลยครับเอาเป็นว่าหวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยได้ไม่มากก็น้อยสรุปก็คือการที่จะ diet โดยที่ไม่ให้น้ำหนักโยโย่เด้งกลับขึ้นมาเนี่ยไม่อดอาหารเพราะว่าการอดอาหารมันจะทำให้โยโย่กลับขึ้นมาได้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กับ subscribe ให้ GoodLife Channel ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ